ท่านสังศิตเชิญครับ
เรียน ท่านประธาน รัฐสภาที่เคารพ ผมนายสังศิต พิริยะรังสรรค์ สมาชิกรัฐสภา และประธานคณะกรรมาธิการการแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำของวุฒิสภา นโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงในวันนี้ มีเรื่องสำคัญหลายเรื่องที่เกี่ยวโยงโดยตรงกับงานของคณะกรรมาธิการตลอด 4 ปี ก็คือการแก้ปัญหาหนี้ของเกษตรกร การบริหารจัดการน้ำ การสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร การลดความเหลื่อมล้ำและสิทธิ์ในที่ดินทำกิน ในวันนี้ผมใคร่รวมปัญหาของรัฐบาลซึ่งมีอยู่หลายปัญหาให้เหลือเพียง2วาระ และให้เป็นวาระแห่งชาติสำหรับรัฐบาลก็คือ วาระแรก คือการแก้ปัญหาความยากจน และวาระที่2คือการแก้ปัญหาการคอร์รัปชัน เพื่อให้วาระแห่งชาติทั้งสองบรรลุความสำเร็จได้ผมใคร่ขอเสนอ2กลยุทธ์ ก็คือ กลยุทธ์อันแรกการสร้างฝายแกนดินซีเมนต์เพื่อแก้จน และกลยุทธ์ที่2คือการลดคอร์รัปชันให้เห็นผลใน6เดือน โดยให้แต่ละกระทรวง เลือกหน่วยงานที่พรรคการเมืองนั้นดูแลมาปรับปรุงการทำงานให้เกิดความโปร่งใสมีประสิทธิภาพประสิทธิผลและตอบสนองความต้องการของประชาชนให้มากขึ้น และเป็นการกระจายความรับผิดชอบให้แก่พรรคการเมืองทุกพรรคที่ร่วมกันเป็นรัฐบาล รัฐบาลจำเป็นต้องมี3เงื่อนไขสนับสนุนจึงจะประสบความสำเร็จได้ก็คือเงื่อนไขแรก ความกล้าหาญทางด้านจริยธรรมของท่านนายกรัฐมนตรี เงื่อนไขที่2คือการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล และเงื่อนไขประการที่3ก็คือการที่จะต้องให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ก่อนอื่นทั้งหมด ท่านนายกครับท่านต้องตั้งคณะกรรมการระดับชาติขึ้นมา ที่มาจากหัวหน้าพรรคการเมืองทุกพรรคที่เข้ามาร่วมเป็นรัฐบาลและทำหน้าที่กำหนดให้ทั้งสองวาระนี้เป็นวาระแห่งชาติ เพื่อให้ทุกกระทรวง มีเป้าหมายเดียวกันและจะได้ทำงาน สนับสนุนซึ่งกันและกันได้ วาระแห่งชาติเป็นของพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลทุกพรรค และต้องรับผิดชอบ ร่วมกัน สิ่งที่รัฐบาลชุดนี้ควรทำเป็นอย่างยิ่งก็คือการทำงานที่แตกต่างจากรัฐบาลที่ผ่านมาในอดีตทั้งหมดก็คือรัฐบาลต้องมีเป้าหมายกลางในการทำงานร่วมกันของทุกพรรค ไม่ใช่มีแต่งานประจำ รัฐบาล ต้องทำงานที่เป็นผลงานที่จับต้องได้อย่างเป็นรูปธรรมภายในเวลา6เดือนถึงไม่เกิน1ปี รัฐบาลต้องพลิกวิกฤตเศรษฐกิจ ที่เกิดจากปัญหาทั้งในประเทศต่างประเทศปัญหาสงครามและปัญหาความไม่แน่นอนของโลกอีกเป็นจำนวนมากให้กลายเป็นโอกาสของประเทศไทย การรวมตัวของพรรคการเมือง 11 พรรคเป็นรัฐบาลถือเป็นการรวมตัวทางประวัติศาสตร์การเมืองครั้งแรก ที่ พยายามจะก้าวข้ามความแตกต่างทางอุดมการณ์การเมืองและความขัดแย้งทางการเมือง แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือการรวมตัวกันในครั้งนี้เพื่อสร้างประโยชน์สุขให้แก่ประเทศชาติและประชาชนอย่างแท้จริง สำหรับวาระการแก้ปัญหาความยากจน สภาพัฒน์มีหน้าที่ต้องทำแผนที่ความยากจน ของคนไทยใน3จังหวัดที่ยากจนที่สุดในแต่ละภาคให้แก่คณะรัฐมนตรีเพื่อจะกำหนดว่าคนยากจนอยู่ที่ไหนและใครคือคนยากจนเพื่อให้รัฐบาลสามารถกำหนดนโยบายการแก้ปัญหาความยากจนในระดับจุลภาคได้ ท่านนายกจะต้องเป็นผู้นำในการแก้ปัญหาความยากจนในลักษณะที่เป็น holistic approach และเป็น area based approach ผมใคร่ขอให้ท่านนายกได้ชักชวนผู้นำทางธุรกิจการค้าในแต่ละจังหวัดเข้าร่วมเป็นคณะทำงานในการแก้ปัญหาความยากจนและในการเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรด้วย สำหรับปัญหาใหญ่ที่สุดในการแก้ความยากจนของไทยก็คือรัฐบาลจะต้องหาแหล่งน้ำให้แก่เกษตรกรเพื่อใช้ทำการเกษตรบริโภคและอุปโภคให้ได้ ทั้งประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรที่อยู่นอกพื้นที่ชลประทานซึ่งเป็น80%ของพื้นที่ทำการเกษตรทั้งประเทศ ผมมั่นใจว่ากลยุทธ์การสร้างฝายแกนดินซีเมนต์จะเอาชนะปัญหาการขาดแคลนน้ำในหน้าแล้งของเกษตรกรทั้งประเทศได้ เพราะฝายประเภทนี้สร้างได้เร็วต้นทุนต่ำมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการเก็บน้ำได้อย่างดี ท่านประธานครับความรู้และประสบการณ์เรื่องการแก้จนเหล่านี้ คณะกรรมาธิการแก้ปัญหาความยากจนยินดีให้การสนับสนุนแก่รัฐบาลทั้งในทางวิชาการและในทางเทคนิค ผมทราบดีว่าท่านนายกและรัฐมนตรีหลายท่านและสส ของพรรคเพื่อไทยได้ลงพื้นที่ที่จังหวัดแพร่จังหวัดพะเยาและจังหวัดขอนแก่นมาแล้ว กลยุทธ์การสร้างฝายแกนดินซีเมนต์ไม่เพียงแต่จะสร้างชื่อให้แก่ท่านนายกและรัฐบาลเท่านั้นผมอยากให้ท่านนายกนำเรื่องนี้ไปเผยแพร่ที่องค์การสหประชาชาติเพื่อให้โลกได้เห็นว่าการแก้ปัญหาภัยแล้งนั้นอยู่ในวิสัยที่ทำได้โดยใช้ต้นทุนไม่มากเพื่อให้โลกได้จดจำบทบาทของท่านนายกรัฐมนตรีในเรื่องนี้ไว้ตลอดไป สำหรับวาระการแก้ปัญหาการคอร์รัปชันนั้นผมเสนอว่าให้แต่ละกระทรวงเลือกหน่วยงานขึ้นมา1หน่วยแล้วแก้ปัญหาให้เห็นผลภายในเวลา6เดือน โดยมีการกำหนดเป้าหมายขั้นต่ำสุดและกำหนดเป็นระยะเวลาการแก้ปัญหาในปีแรกปีที่2และปีที่3ผมเห็นว่าวาระทั้งสองและสองกลยุทธ์นี้รัฐบาลแทบไม่ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ท่านนายกเพียงแต่ใช้ความกล้าหาญทางจริยธรรมร่วมกับท่านหัวหน้าพรรคการเมืองทุกพรรค ใช้การบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพประสิทธิผล และให้ความสำคัญกับภาคประชาชนในการมีส่วนร่วม ผมมั่นใจว่าวาระแห่งชาติทั้งสองเป็นนโยบายที่จับต้องได้เร่งด่วนและเป็นประโยชน์กับประชาชนทุกอาชีพ คำถามจึงมีอยู่ว่าท่านนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคที่เป็นรัฐมนตรีทุกท่าน จะมีความกล้าหาญทางจริยธรรมที่จะแบกรับภารกิจในทั้งสองเรื่องได้หรือไม่หากทำได้ชื่อเสียงเกียรติคุณของท่านจะถูกจารึกไว้ในความทรงจำของประชาชนและประวัติศาสตร์การเมืองตลอดไปขอบคุณครับ